มีกรณีที่สืบเนื่องจากวันเด็กแห่งชาตินะครับเมื่อมกราคม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยทาง สภาเนี่ยเขามีการ เรียรายเงินจากคณะกรรมาธิการทั้งหมดสามสิบห้าคณะนะครับเพื่อนำเงินไปจัดซื้อจักรยานเอาไว้แจกในวันเด็กนะฮะ
อืม
เด็กที่ไปร่วมงานที่รัฐสภาจัดงานก็จะได้รับการจับรางวัลเพื่อที่จะแจกรถจักรยานนะครับแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นข่าวก็คือว่าการแจกจักรยานในวันเด็กเนี่ยทางสภาเนี่ยแจกไม่หมดมันยังเหลือจักรยานอยู่อีกจำนวนหลายร้อยคันนะครับ แล้วก็ ตอนนั้น มีทางฝ่ายค้านเนี่ยก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าจักรยานที่ยังเหลืออยู่ที่แจกไม่หมดในวันเด็กนี่นะฮะ ทาง ทางเจ้าหน้าที่สภาเนี่ยจะนำไปแจกให้กับเด็กในพื้นที่ต่างๆภาคเหนือภาคอีสานมีการคล้องป้ายไว้เรียบร้อยแต่ว่าไม่มีภาคใต้ แล้วเรื่องมันก็เงียบไปล่าสุดนะฮะวันนี้คุณบุญยอดสุขถิ่นไทยสสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์นะครับในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ทางสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการออกจดหมายเวียนเพื่อสอบถามความเห็นของข้าราชการสภาผู้แทนราษฎร ที่มีบุตรอายุต่ำกว่าสิบห้าปีเพื่อจะนำ ดำเนินการแจกจักรยานที่เหลือจากการจัดงานวันเด็กแห่งชาติเมื่อวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าการแก้ปัญหาจักรยานเหลือแจกไม่แจกไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ คือก่อนหน้านี้บอกว่าจะไปแจกให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนชนบทนะครับ แล้วหลังจากนั้นหลังจากวันเด็กมาสื่อมวลชนนำเสนอข่าวเพราะว่ามีการนำจักรยานมาจอดไว้ที่โรงจอดรถภายในอาคารรัฐสภา ล่าสุดก็มีการย้ายที่จัดเก็บเอาไปไว้ที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่ถนนปฏิพัฒน์เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ล่าสุดก็กลายเป็นข่าวว่า จะเอาจักรยานที่เหลือแจกเนี่ยมาแจกให้กับลูกหลานของข้าราชการที่ทำงานอยู่ที่สภา
อืม
นะฮะ ดังนั้นก็ เรื่องนี้ตอนนั้นที่เป็นข่าวพ่อแม่ผู้ปกครองที่พาลูกหลานไปร่วมงานวันเด็กแล้วก็ไปรอรับแจกเนี่ยเขาผิดหวัง
ครับ
ผิดหวังว่าเอ่อทำไม บอกว่าไปวันเด็กแล้วจะได้รับแจกจักรยานจับรางวัลเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเหลือทำไมไม่ให้เด็กๆที่ รอจนกระทั่งงานจบ
อืม
นะฮะทำไมไม่จับให้หมดเลยภายในวันนั้นเพราะหลายคนไปรอคิวเนี่ยตั้งแต่เช้า
อืม เออ
อืม
แล้วที่สุดแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า เอามาแจกให้กับลูกหลานข้าราชการหมด
เออ
เนี่ยฮะ
มากักเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออ แล้วตอนที่ไปเรียเรียรายเงินบริจาคจากคณะกรรมาธิการสามสิบห้าคณะเนี่ยตอนนั้นก็บอกวัตถุประสงค์ว่า จะเอาเงินไปซื้อจักรยานแจกในวันเด็กแห่งชาติ
อืม
แต่ว่า เอาไปเอามาเนี่ยพอแจกไม่หมดปุ๊บกลายเป็นว่า ก็ต้อง มาแจกให้กับข้าราชการ
อืม
นะฮะ
ตอนนั้นแจกให้หมดก็หมดเรื่อง
ใช่
ใช่ไหมเด็กพ่อแม่ผู้ปกครองอุตส่าห์มาคอยแล้ว
ครับ